องอีกอยู่ได้เนี่ยนะ
สวัสดีครับพ่อนันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อเติ้งสวัสดีครับคนหน่อยมาแล้ว
อ่า มาฮอดแล้วนะครับ
ที่ลาไปใส่มาเมื่อวานจะบอกว่าไปรับจ้างตัดอ้อยคือเก่าได้
หนูไปหาซื้อของเตรียมไปงาน
อ๋อไปซื้อของซื้อของจะไปงาน
งาน
งานไหน
งาน เอ่องานกลุ่มปิดเพิ่นครับ งานกลุ่มปิด
อ๋องานกลุ่มปิด วันที่อะไรกลุ่มปิดของเฮามีอีกเมื่อไหร่
เออบอกอีพ่อแหน่ลูก
ไม่ปิดพรุ่งนี้นะคะ
อ๋อพรุ่งนี้ รับเชิญเหมือนบางกลุ่มปิดรับเชิญ
เอามื้อนี้มื้อนี้มีลูกมานำมื้อนี้
เออ
มื้อนี้อ้ายเอาลูกมานำ พูดนะกังฟู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้คุณครูต่อท่าผู้หญิงผู้ชายครับเพลงนี้
เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้เด็กอยู่เยอะไหม เพราะว่า
อืม อยู่ครบเปล่าใช่ไหม
แมนเด็กหน่อยบางคนเขาก็ลาไปงานนอก
อืม
ศิลปิน
เลี้ยงจะ
ก็เลยต้องรอ แต่ว่าแดนเซอร์เราก็มีอยู่
อ่า
หลายอยู่ตอนนี้
ที่นี่สองทุ่มเลยครับพี่น้อง
ไปกินข้าวเรียบร้อยนะคะเด็กๆ
ไปไปกินข้าวกินข้าวกินข้าวหากินข้าวครับ
ห่ออยู่ค่ะ
ครับ หาอะไรกิน
ได้พ่ออีหลายเอาหยังกินน้อ
แต่กวกแดงๆนี่
มาม่าบ่ เอาหยังเอาหยัง
มื้อนี้สิบสี่เบิดมื้อนี้
นี่เด้ลูกชิ้นเด้ลูก ยำลูกชิ้นลูก
เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวร้านเขา
อื่นสิบห้า
มื้ออื่นเสียงจะหลับโอเค
แม่นครับพ่อมื้ออื่นเสียงจรัสครับ
รับเชิญ เสียงจะหลับยามกลางคืนแมันบ่
แม่นครับ
เป็นไหลยามคืนเนาะ EP แปดแล้วบ่
อีที่แปดค่ะ
เสียงจรัสนี่มีผู้ใดแน่ฮะ
ต้องถามถามถามอีหล่าเบิ่งพ่อนั่นๆๆๆ
เป็นหมอลำหนองไม้บ่หรือว่าเอ่อเป็นกลุ่มซื่อๆแอมธนวัฒน์
เป็นของพี่แบมธนวัฒน์ครับพี่แบม ครับ
อืม
ช่วงปิดวงเพิ่นก็
อืม
ออกออกมาเฮ็ดกลุ่มปิดนะครับ
ของเฮานี่ก็ไปรับเชิญเนาะไปรับเชิญ
แม่นครับ โอ้อีหล่ากินยำมาม่าบ่ลูกเอายำลูกชิ้น
ยำลูกชิ้นใส่มาม่าใส่มาม่า
บ่ทันได้กินข้าวเช้าเดะนี่พ่อนี่
ฮะ
ทันได้กินข้าวเช้าเดะครับนี่
อ้าวบ้านกินข้าวเช้าเขาก็สิมากินนี่น่ะ
แม่น
อันนี้มันสิเป็นร่วมกันยารวม
นอนตื่นสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าบัดนี้ก็หาแนวกิน
เมื่อวานนี่ไปรับเชิญใส่กันเมื่อวานหาซื้อของ
อ๋อเพิ่นไปเบิ่งอันนั้นตั่วครับพ่อ เพิ่นไปเบิ่งอั่นอุปกรณ์เพิ่นสิไปเฮ็ดซื้อไปเฮ็ดในกลุ่มปิดเพิ่นแหมครับ พวกวิกผม พวกอิหยังประมาณนี้แหมครับ ชุดแต่งกายแหน่อันไหนแหน่
อุปกรณ์แต่ง ครับ
อา
แต่งสวยหรือว่าแต่งเอ่อตลก
อ้าว อ้าว
เออเออเออ
อ้าว
เอออาจอาจจะแต่งตลกเลยเนาะ
พ่อพ่อพ่อ พ่อต้องเข้ากลุ่มปิดแล้ว
อืม
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดไปเบิ่งแล้ว
เออ
ได้ยินแว่วแว่วว่า
อืม
แปลกใหม่ครับนั่น
แปลกไหม เอ
บอกได้เลยว่า EP นี้เซอร์ไพรส์
นั่น
EP นี้เซอร์ไพรส์นะฮะ
แฟนๆ
ทุก
เซอร์ไพรส์
แปลก แปลก แปลกใหม่กว่าอีกว่าทุก EP เดะครับ
อ่าแปลกใหม่ก็ทุกๆ EP
เพิ่นไปหาเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วพ่อวานนี้
เดี๋ยววันนี้ก็จะไป
บ่แน่ที่อาจจะได้แต่งเป็นคุณยายวรนาถก็ได้
วันนี้ทวนเสร็จแล้วก็จะไปหาเช่าชุดอีก
พี่น้อง
นั่น
อ่าซ้อมเต้นมื้อนี้แล้วก็จะไปหาเช่าชุดอีก
เพราะว่า
จัดเต็มพรุ่งนี้อีกนะครับ พี่น้องครับ FC ไปกับอ้ายมานะคือเก่านะครับวันนี้
อืม แม่นครับ
แต่วันนี้เรามาซ้อมเต้นกันก่อน
อืม ยำลูกชิ้นอีแม่ ร้านประจำนะครับนี่ครับร้านประจำ
เป็นของประจำเนาะ คุณแม่เราก็มาซุมื้อ
แม่น
ถ้ามันถ้ามันหมู่เอ่อคุณแม่บ่มาหมู่ลูกๆก็สิหิวเด้เนาะ
จักสิได้กินหยังติ
ก็สิโทรนำคือเก่าเด้เนาะคันบ่มา
ย้านได้โทรนำอีหลีแหล้วพ่อ ถ้าบ่เห็นแม่มา หิวเดะ ห่าลางมื้อตั้งหน้าว่าสิมากินอยู่พี้เนาะ
โอ้นั่นหมอว่าอันซื้อ
ห่างท้องมาว่าสิกินอยู่พี้
แม่แล้วหนูก็เอาชามะนาวด้วยนะ เอาเปรี้ยวๆ
อืม
สูง
เอาสวงสวง
หือ
ๆหนูมากินเปรี้ยว
ศัพท์ใหม่อีกแล้ว เอาส่วงส่วงพะนะ
เอาส่วงๆ
ได้ศัพท์ใหม่เรื่อยเรื่อยเดะ เว้า คำเว้านี่คือจั่งคนโบราณ คือจั่งคนเก่าเก่าเนาะยุคเก่าเก่าเนาะ
ๆเป็นเผาแล้วค่ะสิบแปดปีเผาแล้ว
ไว้
ส่วงส่วง
กันลูกจังเขา
เวลาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรืออย่าว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเฮียว่าสิ
ใจเย็นๆเด้อค่ะลูกเด้อ
โอ้ยอย่าว่า 18 ปีเฒ่าเท่านั้น18
แป๊บหนึ่งนะคะ
ปีเฒ่าซุ่มยืนอยู่นี่เห็นได้นี่
อุ้ย วัต เป็นวัตถุโบราณแล้วพ่อ
ใช้อันน้ำนี่เป็นวัตถุโบราณเลยแหละ
ผู้ขาย 18 ปีเฒ่ากันนะว่าแหม่
เด้อลูกเด้อใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ
บ่เย็นนะคะแม่หิวค่ะหนูหิว
เดี๋ยว
คนน้อยหิวข้าวครับ คนน้อยหิวข้าว
อ้าวได้แล้วเด้อค่ะย่ำหนึ่งจุด
แต่ว่าตื่นมาก็ออกมากินปีเลยตัวนี้บ่ได้กินเลยติ
ของพี่นั่นแหละ ออกมาผิดเลยแล้วพ่อ
ไอ้
เอาเลยบ่
ยังค่ะเดี๋ยว ฝากไปใจเพิ่นไหม ไล่มาเลยลูกว่าจักแก้วไล่ให้แม่พร้อมไล่เงินพร้อม
แม่ไปให้หนูก่อนเลย
ฮะเอา
น้องๆแดนเซอร์ก็มากันแล้วน้องๆนะครับนู่นพากันมาหากินข้าวกินน้ำนะครับ
บ่ได้เพิ่นนั่น
อืม
แล้ว
อืมกำลังเข้ามากันนะครับ
เย็นๆเด้อค่ะคนสวยค่ะ
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม
เขียนมาพอดีมานี่ คนที่กอดแม่แม่คนใดว่ามันว่า
จักหน่อยมานะก็มาแล้วมั้ง
มาพี่เฮามาเว้าท่า
มาเดี๋ยวพี่มา
เบาทากันก็ได้ลูก
อ้ายสิมารับ อ้ายสิมารับไปเช่าชุดที่สารคาม
มื้อเนี่ย
แม่ทวนเสร็จแล้วก็พี่เดี๋ยวพี่มารับไปเช่าชุดไปเบิ่งชุดน้ำกัน
โอ้ อ๋อทวนท่าจักหน่อยก่อน
กาแฟเนตเด้อค่ะ กาแฟเน
ได้เสียเงินอีกแล้ว ได้เช่าอีกแล้ว
ต
ไม่เช่าไม่ได้เพราะว่ามันต้องเข้ากับเพลงเนาะพี่แบมกับ
อืม
กับพี่ผู้จัดการเพิ่นก็ขอมาว่าขอเป็นธีมนี้ธีมนี้นะคะเพราะงานสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปิดฤดูกาลต้องเฮ็ด
อ๋อเป็นอืม เขาเป็นลูกหนี้ อืม
เอามุมนี้ได้มุมนี้ได้มีแสงอยู่เนี่ย
อ้าวมื้ออื่นตั่วหนิ มื้อ
สปอนเซอร์พ่อพ่อแม่เขาได้เด้อค่ะเช่าชุด
มื้ออื่นตั่วหนิ อา
กาแฟเนตเด้อค่ะ
อ่านมานะว่า อีเราต้องเช่าอีกแล้วเหรอฮักแพงมา
เศร้าเหมือนน้องไปงานแต่ละงานก็ต้องเศร้าแล้ว
เพื่อความแปลกใหม่ ลุกใหม่
เพื่อความ
จะบ่ได้ซ้ำซากนะครับ
ใจเย็นๆเด้อค่ะ คุณลูกค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าดคือคักแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับให้ให้ให้ป้าดพี่น้องปวดพวกพวกมาแตงวางเศร้านี่ก็อินฟูไปตลาด
พระเจ้านำมาก่อนว่าของไผเนี่ย
หิ้วหิ้วเต็มมือมื้อเช้านี้ จน
เห็นพักปังบ่ได้
ผิดพัง เอ้ยผิดผิดพังมานะผิดแผน ซื้อผักปังมาผิดแผน
เป็นหยัง
ร้านตำบักหุ่งมาเปิด
เป็นน้ำหนา
บ่มีอุปกรณ์ในห้อง ต้องได้ไปหาอุปกรณ์ไว้
นี่พี่น้อง เรามาเจอลูกสาวคนดัง ดังอีหลี
ดังแมก
ดังแมบพะนะ
ดังอีหลี
ไปหานะเบิ่งดู
ดังแมบไส
อย่าให้เบิ่งทั้งขานของมันมันคมละขานไปเบิ่ง
เมื่อวานนี่คือไปเห็นลูก
บ่แมบแล้วแหละ
เมื่อวานนี่หลาไป
เมื่อวานหนูไปหาซื้ออุปกรณ์จะไปงานพรุ่งนี้
โน่นนี่นั่น งานมืออื่น
ไปด้วยไหมคะ
แม่น มื้ออื่นเด้อพ่อตุ้ยเด้อ
เขาเตรียมแผนไว้เบิดแล้วล่ะ
ขาดไม่ได้ดอกแม่ดวง
พ่อตุ้ย พ่อตุ้ยเชิญชวนพ่อแม่ในคลิปในนี้เข้าซื้อกลุ่มปิดนำพี่แบมนำแหน่เด้อ
เพจแบนนะบ่
แม่นครับ
ข้าบักนาวก่อน
ที่ ที่ลูกสาวแชร์ไว้อยู่นะครับผม
อืม พาพี่น้องไปให้กำลังใจ
อา
ว้ายกาแฟเน็ต
ได้ยินว่าแปลกใหม่ทุกแปลกใหม่กว่าทุก
แช่เย็น
พี่อ้ำอยู่ไหนล่ะ
EP เดะ
นี่ใส่ไปเล่นนี่ใส่นี่
เอามามาฝากมา
มองเก่าบ่
หม้อ
ฝากข่าวเนี่ย
มีหมองเก็บ
งเก่าบ่
มืออื่นงานมืออื่นบัตรเท่าใด
แหม
มองเก่าบ่
ฝากเนี่ย
บึ้ย
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะพรุ่งนี้ไลฟ์
เออ
EP แปดค่ะเสียงจะดัดก่อน
เน็ตอยู่นี่ค่ะ
เป็นอ่าไลฟ์กลุ่มปิด EP สุดท้ายที่ก่อนจะเข้าเปิดฤดูกาลนะคะ
ก่อนจะเปิดฤดูกาล
แล้วก็สิบแปดสิบแปดเดือนนี้สิบแปดสิงหานี้นะคะกะมีกลุ่มปิดของสาวหน่อย ทั้งสองวงปะทะกับน้องอาไอด้วย
หือ
คอปเตอร์
นั่น
น้องคอปเตอร์แล้วก็ อ่า
ละมากมาย
พ่อนก ศิลปินมากมายอีกหลาย
อ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ท่านเลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
า
อืม
อย่าลืมนะคะอย่าพลาดอย่า
อย่าพลาด อย่าพลาด อย่าพลาดนะครับผม
ฝากติดตามด้วยค่ะ
เข้าซื้อกลุ่มปิดเด้อครับผม เข้าซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะครับผม มีอะไรที่แปลกใหม่นะครับ
ให้ใส่ฟิลเตอร์ป่ะนี่ให้ใส่ป่ะ
มีอะไรที่แปลกใหม่ดีใหม่กว่าทุก
แม่หนูเอาอันนี้แล้วนะคะ
มาใส่ดอกเอาสดๆเลย
EP นะครับ
เอาลูกไปพี่ยุเขาบัดนี้
หิวจะไม่ได้กินข้าวออกมาเลย
นี่ได้กินแล้ว
อา ๆ อา น้อย ๆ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 
เจ้ากินหลังไปเจ้าผู้บ่าวเยี่ยมของมาน้ำโมเขากับ
อันนี้
โอ้ยแม่สุภาพตัวนี้
พี่โมว่า
โอ้ไทยแหน่
ตัว
ขอกินก่อนเด้อ
ไทยแหน่
เอาแล้วเหรอนี่
เอา เอา 1 2 จำ
แล้วก็เธอกี่ล่ะสิทำไงเท่ นายตายให้ไปหลายรอบยังไง
โอ้หิวข้าวแล้วคนน้อยหิวข้าวครับ ลูกสาวหิวข้าว
ไปกินบูชาดิ
กินหลายๆลูกกินหลายๆ
บ่ไปกินนั่นตำบักหุ่งตำเส้นข้าวปุ้น
เดี๋ยวว่าบูชาชาบูแล้วไปกินเมื่อไหร่เด้อมื้อนั้นสอบเลี้ยงโอ้ยเสียดายเงิน
บ่แซ่บ
บ่แม่นเจ้าของกินบ่เป็น
อ๋อ
เจ้าของบ่มักไง
อืมเอาแบบซวงๆบ่ลูกได้ยินว่าได้ยินบอกอีแม่ว่าเอาแบบซวงๆพะนะ
อันนี้ชามะนาวของส่วน
เป็นผู้ใดมีเฉาก๊วยขายแน่เนาะ
เด้
พู้นดิ
อืม
เอากล้วยนมสดพุ่น
เฉาก๊วยบ่
เออ แต่ว่าเพิ่น
ไปถามเมือง
เปิดแล้วไปเพราะว่ามื้อนั้น
นี่เตาจะกินแล่น
เขาปิดร้านแหม
บ่ต้องว่าอยากกินแมงซ่วงๆกินแดงโซดา
มีลาบ ม
กินบักนาวตัว
ีลาบหมูอยากกิน <laughs> อยากกินลาบเนื้อ
เจ้าเนี่ยมันสิช่วงเจ้ากิน
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆครับผม
แม่แดงโซดาบักนาวเด้อแม่เด้อแก้วนะ
ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลก์กดแชร์เด้อครับผม
กล้วยมันบ่ช่วงหรอกมันจะขึ้นมันแล้ว
มาเด้อสวง
เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผม
สวงอีหลี
อา
เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์พี่พีท
สวัสดีครับ
ป๊าดเพิ่งหูได้สถาป